นี่กุนเชียง แซลมอนเชียงหู ไก่เชียงพริกกะเหรี่ยง วันนี้เราจะมาทอด ไก่เชียงพริกกะเหรี่ยงกันค่ะ โอ้โห แพ็คมาแบบดีอ่ะ น่ากินมากเลย ทอดอย่างละ2ชิ้นพอนะว่า ดูดิ โอ้โห นี่เอา2ชิ้นพอ หอม อันนี้แซลมอนเชียง 2ชิ้นพอ ใส่ตู้เย็นไว้ พ่อทอดเบิดทั้งอันหรือว่าหั่นวะ
หั่นตัว เราบ่ได้หั่นก็เอามาหั่นทีหลัง
บ่น่าจะได้วะ หั่นเลยดีกว่าหั่นเหมือนเขาเคยเฮ็ดนั่นแหละ
คือว่าล้างกระทะอีกอันหนึ่ง
จุดแก๊สให้แน่
เออกระทะนี่
สิบ่ถ่ายตอนทอดดอกน้ำมันมัน
หั่น
น้ำมันไม่แค่ วันนี้จะมารีวิวซอสผัดกะเพรา เจโวยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ทำกับข้าวแล้วก็กะปริมาณเครื่องปรุงไม่ถูกนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยนะคะ เราก็ใส่ซอสปรุงรสตรงนี้เข้าไปเลย ซอสผัดกะเพรา แล้วก็เปิดเลย นี่ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวชิมก่อน นี่ค่ะ ใส่ครึ่งหนึ่งนะพ่อ นี่ รสชาติ นัวเข้มข้นดี เป็นแบบนี้ ใส่ซอสลงไปเลย ซอสผัดกะเพรา ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย รอรสชาติ เป็นไง ใส่อีกไหม ถ้าใครที่ชอบเผ็ดก็ ใส่พริกเพิ่มได้นะคะ เอาน้ำไหมพ่อ
เก็บผักใส่ไปเลยบ่
อืม จังเลยคน เอาขวดซอสมาให้แน่พ่อ ปิดเลยบ่ นี่ค่ะ ซอสผัดกะเพรา